สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่ช่วงนี้นะคะ กับหัวข้อ ช่วงนี้ใครควรต้องระวังอุบัติเหตุจะมาในรูปแบบไหนแล้วจะมายังไงคุณควรระวังหรือเปล่านะคะ จะร้ายแรงแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ โดยต้องเชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยแล้วเชื่อมั่นในไพ่ออรากุรุไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลอุปกรณ์ทุกชิ้นการ์ดทุกใบของแม่หมอตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แต่วันนี้เราจะมาในช่อกุหลาบสวยๆค่ะ ชาวกองที่หนึ่งค่ะ หากชอบแล้วรู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุในรูปแบบไหน อยากคุณอยากทราบอยากเห็นอยากรู้ก็เลือกได้เลยนะคะ ช่วงนี้เราจะมีอุบัติเหตุหรือเปล่า อย่าเพิ่งกลัวกับหัวข้อนี้นะ คือทุกคนได้ดูแล้วจะได้ตั้งรับเตรียมตัวแก้อย่าไปแก้ไขค่ะ เตรียมตัวดีกว่าแก้ไขเนาะ โอเค ชาวกองที่สองค่ะ เป็นกุหลาบช่อนี้ค่ะ แล้วชาวกองที่สามค่ะ เป็นกุหลาบช่อนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ กุหลาบสีแดงช่อนี้นะคะ ช่วงนี้เราจะมีอุบัติเหตุในรูปแบบไหนนะคะ ร้ายแรงหรือเปล่า บางคนนะคะ ระวังด้วยช่วงนี้หากจะต้องแว้นขับรถเนาะ ขี่รถขับรถได้หมดเลย จะรถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยานเนี่ยค่ะ ก็คือได้ เดี๋ยวจะมีปัญหา เช่น ไม่ถึงขั้นอุบัติเหตุก็รถเสียรถซ่อม เขาไม่มาชนเรา เราก็ต้องไปชนไปเฉี่ยวเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้เกิดเรื่องเกิดปัญหาทำคุณหนักอกหนักใจเลยทีเดียวให้ระวังค่ะ อันนี้ไม่ค่อยดีเนาะ ให้คุณเครียดอ่ะ ให้ระวังนะมากๆนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ อะไรไม่ดีทิ้งไว้และป้องกันไว้นะจ๊ะ ชาวกองที่สองค่ะ มากุหลาบช่อนี้ค่ะ ช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุหรือเปล่า บางคนจะมาในรูปแบบของเวรกรรมค่ะเจ็บไข้ได้ป่วย โดยเฉพาะแข้งขา ปวดแข้งปวดขา ขาเหน็บขายอก หรือยืนนานไม่ได้ ปวดข้ออะไรพวกนี้ค่ะ ได้หมดเลยเนาะ อืม ให้ระวังนะคะ ให้คุณสะเดาะเคราะห์ทำบุญ ไม่ได้ให้ทำของนะ <laughs> ให้ทำบุญนะคะ ประมาณนั้นจ้ะ อ่ะ โอเค ชาวกองที่สามค่ะ ดาบตัวนี้ ห่ออช่อนี้มาค่ะ อันนี้ให้ระวังในเรื่องรักสามเศร้าอืม จะมาในรูปแบบของรักสามเศร้ามีปัญหาคาราคาซังจะต้องจบจะต้องเคลียร์ ทำคุณสับสนตัดสินใจเอายังไงดี คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ไม่ถึงไม่ถึงขั้นร้ายแรงอุบัติเหตุ อืม นะคะ แต่มันจะเป็นในรูปแบบของเรื่องความรักและรักสามเศร้านั่นเองเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เรารู้ไว้ก่อนดีกว่าเราไปแก้ไขแล้วมันจะทำให้เราเหนื่อยใจ เหนื่อยกาย เสียเวลาด้วย เสียใจด้วย เสียความรู้สึกมากมาย เสียเงินด้วย อะไรแบบนี้ค่ะ เยอะแยะเนาะ อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคน ระมัดระวัง อืม ให้ระวังเลย เออ ขับรถ รู้ว่าจะมีปัญหาค่ะ ก็พยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เออ ออกกลางค่ำกลางคืน หรือถ้าเกิดว่าเบาได้ก็เบา ง่วงก็พัก เมาก็หยุด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องความรักถ้าไม่ดี คุณก็แค่คอยจับตาเฝ้ามองเฝ้าระวังอะไรประมาณนี้ อย่าเพิ่งทะเลาะ อย่าเพิ่งวีนแตกอะไรแบบนี้ค่ะ อืม ถ้าจะมีปัญหาสุขภาพก็ให้ save ตรงนั้นนิดนึง เออ เรารู้ว่าจะไม่ค่อยดี เราก็อย่าทำซ้ำลงไปอะไรแบบเนี้ย เออ ทำให้ไพ่แม่หมออาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ เพราะคุณรู้อยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นก่อนไปอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจเพจแม่ลูกผูกดวงด้วยนะจ๊ะ โอเค สำหรับวันนี้แม่หมอออมมี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ